วิวสวยๆ พี่น้อง <laughs> ชมวิวสวยๆ อาคาร 10 ครับ บางละมุง โรงพยาบาลบางละมุงครับผม เจ้าจัดสวนจัดเดินได้งามงาม วิวทิวทัศน์ มีต้นหมอกต้นไม้นั่ง โอ้ เย็นดีพี่น้อง มุมนั่งเล่นนั่งรอ ใครจะมักมุมสวยๆ พี่ครับ ทางตึก 9 เขาก็มี ตึก 9 ก็ยังเมืองพี่น้อง ย่างเบิ่งชมต้นมงต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้สวยๆ งาม เย็นดีพี่น้อง โซนกลางๆ ครับพี่น้อง ช่วงอยู่ระหว่างกลางๆ เลยครับ เข้ามา ตึก 8 จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อาคาร 8 อยู่ฝั่งนี้ หันหน้าเข้ามาติดเป็นตึก 10 ครับ ราชอนุสาวรีย์สมเด็จครับผม ด้านหน้าตึก 10 ครับ อยู่พาย่างเล่นครับผม ย่างเล่นย่างชม ชมวิวสวยๆ นะครับ บรรยากาศดีดี เย็นดี เนี่ย ช่างชาติก็ไปนั่งเล่นอยู่จุดนี้ด้านหลังนะครับ นั่งใกล้ๆ น้ำมันจะเย็นดีพี่น้อง มีต้นไม้ เย็นดี <laughs> เย็นดี วิวสดชื่น ต้นไม้เขาเจ้ามาลงไว้หลาย ต้นหยังเป็นต้นหยังบ่รู้ มาจากสวนนงนุช หายมา ต้นจับมาเมืองปลายครับพี่น้อง สวนนงนุช มาจากสวนนงนุช 200,000 กว่าบาท โอ้ งบประมาณจัดสวนงามๆ พี่น้อง บรรยากาศเนาะ ย่างกลับวนมาวนมา มาทางสระน้ำ ทางสระน้ำพี่น้อง นี่สั่นหนึ่ง ชมวิว ทางนั้นจะเป็น 3 ล้านบาทครับ สวนพิกุล โอ้ งบ 3 ล้านกว่าบาท สวยด้วยครับ มีน้ำตก นั่งลงเย็น เย็นดี นั่งชมวิวเย็นสบาย เดี๋ยวจัดไว้งามๆ งามมานั่งเล่น นั่งเล่น นั่งรอ บ่ได้คลายเครียด สำหรับผู้บ่อยากเข้าไปนั่งข้างในเนาะ คนหลาย ห้องแอร์มันคนหลายนั่น มานั่งเล่นข้างนอกครับ อากาศถ่ายเท อากาศถ่ายเท ชมวิว ชมน้ำ สวยๆ ถ้าแต่บ่มีปลาพร้อม มีดูแลยากกว่าเนาะ <laughs> ถ้ามีปลาพร้อม <laughs> คือสิงามอีกจั่งหนึ่งครับพี่น้อง มีปลาคาร์ฟ <laughs> ปลาคาร์ฟมาเลี้ยงไว้ คือสิงามเลยเนาะ คนก็สิย่างมาเบิ่งครับเนาะ เขาเจ้าก็มานั่งเล่น โอ้ย บรรยากาศตัวนี้เขาเจ้าคือเฮ็ดได้งามพี่น้อง เจ้าสายรัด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 โยงกันไป เป็นข้อขวด เป็นขวดเลย เป็นคือขวดเลยเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ